สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแจ้งข่าวดีสำหรับกลุ่มบุคคลพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟน หรือว่ากลุ่มที่ไม่สามารถเข้าแอปพลิเคชันกระเป๋าตังได้นะคะ หรือผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง เช่นผู้สูงอายุผู้พิการหรือผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ที่ไม่สามารถเดินทางไปลงทะเบียนเองได้ รัฐจะเปิดให้ลงทะเบียนเราชนะถึงวันที่ 5 มีนา 2564 นี้นะคะ สามารถไปลงทะเบียนได้ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารออมสิน และธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือธ.ก.ส.ค่ะ และกระทรวงการคลังได้เพิ่มจุดเคลื่อนที่ของธนาคารกรุงไทยไม่น้อยกว่า 3,500 แห่งทั่วประเทศค่ะ สามารถค้นหาจุดบริการเคลื่อนที่ได้ที่เว็บไซต์เราชนะ .com นะคะ หลังจากหน้าเว็บไซต์นะคะ เราก็เลื่อนมาตรงที่ค้นหาจุดบริการรับลงทะเบียนค่ะ แล้วเราก็กดปุ่มค้นหา พอค้นหาเสร็จก็จะมีให้เลือกจังหวัด เราก็เลือกจังหวัดที่เราจะค้นหาจุดบริการค่ะ ในการลงทะเบียนใช้แค่บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดเพียงใบเดียวค่ะ เมื่อได้รับสิทธิ์แล้ว รัฐจะโอนเงินเข้าบัตรประชาชน เพื่อใช้สำหรับซื้อสินค้าหรือบริการต่างๆ ในการใช้สิทธิ์เราชนะผ่านบัตรประชาชนค่ะ สามารถใช้จ่ายซื้อสินค้าร้านที่เข้าร่วมโครงการผ่านบัตรประชาชนได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจ และจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ